ช่วงนี้มีความคืบหน้าผลสำรวจตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ปรากฏว่าไม่พบโครงกระดูก ติดตามได้จากคุณศรีสุดาวินิตสุวรรณรายงานสดจากจังหวัดชลบุรีค่ะ เชิญค่ะคุณศรีสุดา
ค่ะคุณกุลธิลาคะด้านหลังดิฉันนะคะเป็นจุดท่าเรือค่ะที่คณะสำรวจตู้คอนเทนเนอร์เดินทางออกไปตั้งแต่เช้านะคะและขณะนี้เนี่ยก็ถ่ายวิดีโอได้เรียบร้อยแล้วภายในนะคะไม่พบว่ามีกระดูกของสิ่งมีชีวิตนะคะพบเพียงแค่ปลาฉลามสามตัวอยู่บ้านนอกเท่านั้นค่ะ ดร.ธรธำรงนวสวัสดิ์รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเดินทางไปพร้อมกับคณะดำน้ำสำรวจตู้คอนเทนเนอร์ให้สัมภาษณ์ระหว่างคอยควบคุมการทำงานบนเรือหลวงตะลิบงว่าคณะสำรวจพบช่องสี่เหลี่ยมความกว้าง หกสิบ เซนติเมตรลักษณะเหมือนเคยมีฝาปิดแต่ฝาได้หายไปและเมื่อส่องกล้องวิดีโอลงไปก็พบว่ามีบันไดเป็นทางลงทำให้นักสำรวจยังสงสัยว่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์หรือตู้อะไรส่วนภายในตู้เมื่อถ่ายภาพออกมาแล้วไม่พบซากกระดูกสิ่งมีชีวิตมีเพียงเปลือกหอยจึงนำภาพที่ถ่ายได้มาดูร่วมกันและประชุมกันอีกครั้ง ส่วนสิ่งมีชีวิตที่พบตอนนี้ก็มีเพียงแค่ปลาฉลามพยาบาลขนาดหนึ่งเมตรจำนวนสามตัวนอนอยู่ภายใต้ตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งแม้จะพบปลาฉลามก็ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าจะไม่มีสารเคมีแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ได้มีการเก็บตัวอย่างดินในขนาด สี่สิบ เซนติเมตรเพื่อนำมาเก็บข้อมูลต่อค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะคณะสำรวจก็ยังอยู่ที่กลางทะเลค่ะจะนำวิดีโอมาดูพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งและจะมีการแถลงข่าวในเย็นวันนี้ค่ะ